สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปีเถาะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่การพยากรณ์นะคะ ดวงรายปีของคุณประจำปี 2567 นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นก่อนล่วงหน้านะคะ ดูก่อนได้เปรียบนะคะก่อนอื่นก่อนใดต้องบอกว่าสวัสดีนะคะ ปีใหม่ปี 2567 นะคะ ใครที่เข้ามาเจอก็ขอให้คุณนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคิดหวังสิ่งใดก็คือขอให้สมปรารถนานะคะซิดดาวลูก Good boy น้องเหมียวมาร่วมอวยพรด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่านะคะ เรื่องราวดีๆก็เข้ามาในปีใหม่ การพยากรณ์ของเราจะแบ่งออกเป็น2 part ด้วยกันนะคะ part แรกนะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ที่ เป็นพื้นดวงนะคะ บุคลิกลักษณะนิสัยนะคะของชาวปีเถาะนะคะ part ที่2ก็จะเป็นการ พยากรณ์ดวงชะตาทั้งปีแบบละเอียดของคุณนะคะ ประจำปี 2567 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันสำหรับ part แรกกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดปีเถาะทุกคนนะ สำหรับชาวปีเถาะนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบมีน้ำใจนะคะ โอบอ้อมอารี มีเมตตา แล้วก็เป็นคนที่รักความสงบสันตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ ใจเย็น มี เป็น ผู้ที่มีความสุขุมด้วย ใจเย็นสุขุมอ่อนโยนถ่อมตัว ช่างพูดช่างเจรจานะคะ ปรับตัวเข้ากับสังคมแล้วก็ส่วนรวมได้เป็นอย่างดีนะคะ เสียสละต่อครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเจ้าน้ำตานะคะแต่ถ้าแบบ เหตุการณ์บังคับนะคะ ให้ต่อสู้นะ ก็จะกล้าหาญนะคะ เพื่อคนที่เรารักนะคะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีวาทศิลป์นะคะ แล้วก็มีซิกเซ้นส์นะคะ ที่สามารถที่ จะสังเกตหรือว่าเห็นเหตุการณ์รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ ต่างๆได้ นะคะ โดยที่เรื่องนั้นยังไม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยทำให้รู้จักในเรื่องของการเอาตัวรอดกับปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ปีเถาะเนี่ยไม่ชอบเอาตัวเองนะคะ ไปเป็นภาระหรือว่าผูกพันไว้กับอะไรมากมายนะคะทำให้ชีวิตคู่ ไม่ค่อยที่จะแบบ สดชื่นสักเท่าไหร่นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า เป็นคนที่ จะมีลมหายใจเข้าออกนี่ก็จะงานเสมอ เป็นคนที่บ้างานนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำให้คู่ครองนี้เบื่อหน่ายได้นะคะ แต่ถ้าเป็น ในเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อคนรักเนี่ยนะคะ ก็คือมี แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์เป็นคนที่ขี้น้อยใจนะคะเป็นคนที่น้อยใจง่ายนะคะทำให้เป็นคนที่แบบขี้หงุดหงิดนะคะอารมณ์เปลี่ยนแปรแปรปรวนนะคะทำให้คนที่เป็นคู่ครองอย่างเงี้ยก็จะต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะคะดังนั้นนะคะชาวปีเถาะนะคะจะเหมาะกับใครปีเถาะนะจะเหมาะกับชาวปีกุลนะคะที่มีอารมณ์เป็นความแบบสุขุมเยือกเย็นนะคะรับมือได้กับปีเถาะแล้วก็ปีมะแม่นะคะที่จะเป็นอารมณ์ศิลปินนะคะจึงเป็นคู่ที่แมทกันนะคะกับปีเถาะ เหมาะสมงั้นเถอะรวมไปถึงปีจอนะคะที่เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะแต่ก็ พอมาเจอกันนะคะกับความแบบกรีดกรายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จุกจิกหยุกหยิกของเจ้าปีละกาก็จะทำให้แบบอดทนไม่ไหวนะคะดังนั้นคือจะไม่โอเคกับปีละกา นะคะแต่ก็แบบ อยู่กันเนี่ยก็จะต้องแบบใช้ความอดทนแล้วก็ใจเย็นนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักให้อภัยกันนะคะและถ้าสมมุติว่าเป็นความรักที่สวยงามรสนิยมดีดูสง่าแล้วก็ภูมิฐานนะคะโรแมนติกหรูหราสนุกสนาน มีพรสวรรค์นะคะ อย่างเช่นบางคนก็เป็นสายศิลปินดารานักร้องจิตรกรนักแสดง นะคะเพราะว่ามีประสาทสัมผัสที่ไว ต่อการรับรู้แล้วก็แม่นยำนะคะดังนั้น จึงควรที่จะ ทำงานด้านอาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องกับจิตแพทย์แพทย์หรือว่า ไม่ใช่สิ ทนายก็ได้นักสืบก็ได้นะคะหรือว่างานที่บริการชุมชนนักการเมืองทูตนักพยากรณ์ก็ได้นะแม่นนะ หรือสามารถทำนายทายทักได้เยี่ยมนะคะดังนั้นนะคะสำหรับชาว ปีเถาะนะที่เกิดกลางวัน นะคะ ที่เกิดกลางวันก็จะต้องออกทำมาหากินนะคะ มีมานะอดทนขยันขันแข็งนะคะแล้วก็ชอบดิ้นรนท้าทายนะคะเสี่ยงต่อการเกมการต่อสู้นิดนึงนะคะ ส่วน ในเรื่องธุรกิจนะคะ ก็จะมีใจที่ แกร่งกว่าคนที่เกิดกลางคืนนิดนึงนะคะ จะมีความเป็นแบบสบายกว่านะคะแต่ก็อ่อนไหวทางด้านจิตใจมากนะคะเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันโรแมนติกอ่อนโยนนะคะ จะเหนื่อย ทีนี้ต้องบอกว่านะคะการเกิดกลางวันกับกลางคืนมันก็นั่นแต่ โชควาสนาของคนก็จะต่างกันออกไปที่เดือนเกิดด้วยนะคะเนาะ ดังนั้นก็ ต้องใช้วิจารณญาณเพราะว่าคนเราเกิดต่างกันที่วันที่เดือนด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราไปชมกันที่ part 2นะคะสำหรับชาวปีเถาะกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะดวงชะตาของคุณประจำปี2567นะคะ เนื่องจากตามหลักโหราศาสตร์จีนนะคะเนาะถ้าเป็น12นักษัตรนะคือในปี67นี้นะคะจะย่างก้าวเข้าสู่ปีมะโรงนะคะซึ่ง จะมีความเป็นธาตุไม้นะคะควบคุมประจำปีดังนั้นนะคะ ธาตุดั้งเดิมธาตุไม้และธาตุน้ำในตัวเองซึ่ง มันก็จะทำให้ไม่ค่อยเกื้อหนุนนะคะกับชาวปีเถาะสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นนะคะในปี อันนี้แบบว่าตามนั่นนะแต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นทุกคนเพราะว่าเป็นช่วงอายุด้วยนะคะ ทีนี้มาเริ่มกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะดวงชะตาของคุณส่งผลใน ปี67นี้นะคะ เนื่องจากนะคะปีที่ผ่านมานะคะก็จะมีแบบเฮ้ยปีเป็นปีที่แบบหนุนนำอยู่ ส่งผลที่ดีอยู่สมพงษ์นะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่พอแบบว่ามาถึงปี67นะคะบางคนบางท่านก็จะมีความแบบไพ่ประจำตัวเป็น5คทาขึ้นมาเริ่มเกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะ ที่แบบว่าถ้ามันเริ่มไม่ราบรื่นเราจะต้องวางแผนควบคุมนะคะ เพื่อป้องกันการที่ คุณจะไม่เครียดเกินไปนะคะบางคนก็อาจจะเฮ้ยต้องแบบ คิดวิธีหาทางแก้ปัญหานะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะหรือว่าการทำการอะไรต่างๆหรือว่าการลงมือทำนะคะ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมัน ไม่ค่อยได้ดั่งใจ ทะเลาะกับคนอื่นบ้างมีปัญหาบ้างนะคะ เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่า มันถูกบล็อกไว้อยู่นะคะเป็นช่วงที่ถูกบล็อกนะคะบางครั้งก็อาจจะแบบ ถ้าจะให้ดีนะคะจะต้องเติมเสบียงบุญนะคะแล้วก็ปรับเทคนิคทักษะนะคะ Open Net นะคะเปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะกับสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ด้วยการแบบศึกษาข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ อยู่ในความแบบใช้สตินะคะสัมปชัญญะดีๆนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาได้นะคะเอาตรงๆปีนี้เราต้องแบบว่าใช้ชีวิตให้รอบคอบนั่นเองนะคะใช้ชีวิตให้รอบคอบเนาะ แล้วก็ ในปี67นะคะสมมุติว่าคุณนะคะ จะลุยแบบ ไม่ลืมหูลืมตาเลยอะไรเงี้ยจะมีโอกาสนะคะที่จะทำให้แบบ ข้อมูลผิดพลาดได้ดังนั้นก่อนที่จะทำอะไรนะคะเราจะต้องวางแผนแล้วลงมือทำดีๆเพื่อผลลัพธ์มันจะไม่ได้ออกมาที่ทางที่เสียนะคะเดี๋ยวมันจะได้ไม่คุ้มเสียนั่นเองส่วนใครนะคะที่ ทำงานประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะคะรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรอะไรต่างๆนะคะที่กินเงินเดือนก็มีโอกาสนะคะที่จะถูกแบบโยกย้ายถูกเปลี่ยนแปลงได้นะคะ หรือว่าคุณทำอะไรที่ไม่ถนัดอยู่นะคะมันคล้ายๆแบบช่วงที่เจอ คุณจะต้องแบบ เฮ้ยถ้ามันไม่ถนัดแสดงว่าเป็นช่วงที่เราถูกบีบนะ เราควรจะทำยังไงดังนั้นต้องศึกษานะคะว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่มีปัญหาตรงไหนมีจุดไหนกับความรู้สึกของเราหรือว่า มีอะไรที่มันเป็นเราควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าเปิดใจนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้เรานะคะก้าวข้ามผ่านถ้ามันเป็นช่วง บางคนก็จะบอกว่าชงบางคนก็จะเป็นช่วงวิกฤตดังนั้นถ้าเราจะก้าวข้ามผ่านได้เราจะต้องเปิดใจ นะยอมรับถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่ก็ต้องศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็ ใช้สายแบบการมองโลกในแง่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในปี67บางคนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำงานหนักเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือนะคะก็ต้องออกแรงเป็นพิเศษหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องรู้จักที่จะ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะ อะไรที่ไม่สำคัญก็คือตัดออก นะคะ แล้วก็ อย่าไปถลำลึกนะคะกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าจะชะลอได้งดได้ก็งดนะคะ อย่าถลำลึกกับสิ่งที่มันไม่ควรนะคะอะไรก็ตามนะคะนำเรื่องมาพิจารณาสะสางทีละเรื่องนะคะประนีประนอมเอานะคะรู้จัก ผ่อนเบา นะผ่อนหนักให้เป็นเบา ตามสถานการณ์อย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ มันขึ้นเป็นช่วงเป็นช่วงอะเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะการแบบ ที่ต้องเอาตัวเองนะคะไปเกี่ยวข้องกับการค้ำประกันขึ้นลงขึ้นศาลกฎหมายอะไรเงี้ย นะคะมันไม่มีผลที่ดีนะคะไม่คุ้มนะคะมันจะเป็นอะไรที่มันรัดกุมตัวแล้วมันทำให้คุณเป็น เขาเรียกเป็นภาระแล้วก็ลำบากไปเปล่าๆอะไรไม่คุ้มก็อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงนะคะ ส่วนทางด้านการเงิน นะคะ บางคนจะต้องควบคุมรายจ่ายตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกนะคะจะต้องรัดกุมนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องแบบนั่นออกรัดเข็มขัดนะคะเขาเรียกว่าวางแผนนะคะถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยดวงดีน้ำขึ้นให้รีบตักก็ตักแต่ถ้า ช่วงที่แบบว่าปีไม่สมพงษ์เราก็แบบว่าไม่ใช่แบบจะกลัวเราก็ต้องเรียนรู้นะคะที่จะแบบว่า มีจังหวะแล้วก็วางแผนนะคะเพื่อความได้เปรียบนะคะแต่ก็บอกว่าหมอก็ต้องบอกว่าเรื่องอย่างนี้มันอยู่ที่การวางแผนแล้วก็การใช้ชีวิตแล้วก็แนวคิดของแต่ละบุคคลนะคะ ถึงบอกว่าดวงดี 100% ถ้าคุณไม่ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วไม่ใช้ชีวิตในแบบทิศทางที่ดีมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรนะคะ เอาละค่ะทางด้านสุขภาพ ที่จริงแล้วชาวปีเถาะก็จะเป็นคนที่แบบสุขภาพดีแล้วก็ดีต่อเนื่องมาเรื่อยๆแต่ในช่วงเวลาปี67นี้ถ้ามันไม่เกื้อนะคะคุณก็อาจจะแบบต้องระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นความประมาทเล็กๆน้อยๆนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะมีอะไรก็ปรึกษาแพทย์เท่านั้นเองนะคะ เนาะเรามาดูกันว่าช่วงอายุใดก่อนนะคะช่วงอายุใด ที่ ชาวปีเถาะนะคะกำลังย่างเข้าสู่แบบ ถ้าครบ วันเกิดของคุณในปี67นะคะนับไปเลย100วันนั่นคือคุณ จะพ้นเคราะห์นะคะก็จะมีเป็นช่วงเป็นรอบนะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะคุณผู้หญิง ผ่านอายุไป100วันนะคะก็จะมี2ช่วงนะคะ ช่วงอายุ25ย่าง26นะคะก็จะเป็นช่วง ที่คุณก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้นนะคะได้รับการอนุเคราะห์ช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม นะคะมักจะมีคนที่ดีเข้ามานะคะในชีวิตอย่างเงี้ย แล้วก็ มีช่วงเดียวนะคะมีช่วงเดียว แต่บางคนก็จะเจอวิกฤตนะคะแต่ถ้าคุณ25ผู้หญิงนะคะ25ย่าง26ก็จะพ้นนะคะพ้นเคราะห์นะคะกับปีที่แบบหนักๆได้ แล้วคุณผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็จะมี2รอบนะคะ2ช่วงก็คือช่วง49ย่าง50นะคะอาจจะต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังความขัดแย้งใน ครอบครัวนะคะหรือว่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องแบบรอบคอบอุบัติเหตุอะไรต้องระมัดระวัง แล้วก็ ผู้ชายรอบ73ย่าง74นะคะถ้ายังมีไฟทำงานอยู่นะคะก็อย่าไปแบกอะไรที่มันหนักๆนะคะก็ดูแลใส่ใจสุขภาพนะคะเพราะว่าอาจจะแบบว่า บางคนอาจจะต้องหนักเหนื่อยนะคะด้วยตัวเอง อะไรนะ เพราะว่าสุขภาพในอนาคตมันจะเกิดการแบบ สะสมได้นะคะถ้าจะต้องแบบทำอะไรที่แบบใช้กระดูกหรือว่าการยกอะไรหนักๆก็ต้องระวังนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นดวงจะดีหรือดวงจะไม่ดีนะถึงเวลาหรือโอกาสก็ควรที่จะแบบหมั่นทำบุญนะคะทำบุญทำทานสะเดาะ เคราะห์เขาเรียกว่าเสริมเสบียงบุญไม่ได้แบบว่าเฮ้ยทุกคนจะต้องมีเคราะห์นะคะคำว่าเคราะห์อย่าดึงดูดมาใส่ตัวให้มันมาก นะคะ ส่วนหน้าไพ่ของเรานะ เป็นไพ่ที่ดีมาก ชาวปีเถาะจะมีการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ให้คุณนะคะ ขจัดปัญหาโดยการที่โฟกัสกับสิ่งที่คุณทำ priority นะคะ กับสิ่งที่คุณทำเป็นจังหวะเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะคะอยู่ในอะไรที่มันแบบว่าไม่นอกกรอบไม่ผิดศีลธรรม เปิดใจกับการเรียนรู้ใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ บางครั้งคุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ดีในทิศทางที่แบบว่าคุณไม่คาดถึงมีคนให้การสนับสนุนคุณนะคะถ้าคุณนำผลงานหรือว่าความสามารถของคุณออกสู่สาธารณะแต่ก็จะต้องระวังในเรื่องของการผิดใจโดยเฉพาะอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะที่มันจะแบบว่าเป็นเหมือนดาบสองคมจะต้องระวังดีๆนะคะปีนี้อาจจะเป็นปีที่แบบทำงานหนักนิดนึงต้องใช้ความอดทนนะคะเป็นอย่างมากนะคะ ส่วนการเงินของคุณนะคะอาจจะมีแบบให้จุกจิกบ้างการเดินทางบ้างหรือว่าเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะบ้าง นะคะแต่มันมีไพ่เก้าถ้วยอยู่ ไม่ใช่จะแย่นะคะคือมันเข้าสู่การแบบ คุณอาจจะเริ่มต้นอะไรหรือคุณได้แบบการเดินทางจะทำให้คุณพบกับความสุขก็ได้นะคะแต่ในที่สุดนะทั้งหมดทั้งมวลนะทุกอย่างนะคะเนื่องจากเสบียงบุญนะคะเราเคยทำอะไรไว้ยังไงจากปีที่ผ่านมาปีนี้นะคะมันจะมาตอบโจทย์เราแล้วว่าผลลัพธ์นะคะความงามอะไรนะคุณงามความดีที่เราเคยทำไว้จะช่วย support เราขนาดไหนด้วยเช่นกันดังนั้นเติมเสบียงบุญเยอะๆนะคะโดยเฉพาะทางการเงินหมอโบบอกเลยถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยคุณจะสามารถแก้ไขได้ไม่ว่าจะเป็นการเงินธุรกิจหรือคะค่อยๆ priority นะคะ ชื่อเสียงมาไหมมาค่ะมา อีกหนึ่งสิ่งคือความช่วยเหลือจากคนที่บริสุทธิ์ใจจริงใจกับคุณนะคะแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะบางคนความรักจะดีงามมากอาจจะพบความรักกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือเป็นความรักที่เข้ามาแบบไม่ได้คาดหวังแต่แบบว่า เป็นความรักที่คอมมิตเมนต์ได้รู้สึกดีกับกันรู้สึกดีด้วยกันไม่มีเงื่อนไขอย่างเงี้ย นะคะแต่ปีนี้อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่แบบต้องระวังการทะเลาะอย่าไปมีปัญหากับใครนะคะโดยเฉพาะปากเสียงหรือว่ามีปัญหาเรื่องคดีความอะไรอย่าไปมีนะคะถ้าจะต้องเซ็นเอกสาร นะคะควรที่จะอ่านทบทวนนะคะบางคนกู้หรืออะไรอาจจะต้องได้เซ็น2รอบหรือว่ายื่นเรื่อง2รอบเป็นต้นไปมีการเดินทางเกี่ยวข้องกับต่างประเทศไหมมีค่ะ <coughs> โทษทีแต่อาจจะมีติดติดขัดเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เสียงเหมือนจะหายขอโทษทีนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูเสริมกันเนาะ ขอเสริมหน่อยนะคะ OpenNet มาบอกอะไร OpenNet มาบอกว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะให้คุณน่ะตรึกตรองนะคะตรึกตรองดีๆแล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะแล้วก็เอามาตรึกตรองนะคะ แล้วก็ belonging หมายความว่าอะไรมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่กำลังจะยืนยาวกับคุณ นั่นก็คืออันนี้คือ มรดกว้าว บางคนบางท่านยินดีด้วยคุณมีเกณฑ์ได้มรดก นะคะมีเกณฑ์ที่ได้มรดกสิ่งนี้เป็นของคุณนะคะบางคนอาจจะเป็นแบบทรัพย์สินทางปัญญาบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าผู้ใหญ่ นะคะได้เกณฑ์มีเกณฑ์ได้มรดกแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของแบบการผิดใจกับคนรอบข้างนะคะอย่าดังนั้นอย่ามีปากเสียงจะดีที่สุดทำบุญเยอะๆ Prosperity มาบอก Priority มาบอกว่านะคะ พุ่งทะยาน สิ่งที่คุณมุ่งหวังหรือลงมือทำนะคะ มันจะแบบทะยานไปข้างหน้ามันเป็นดิสนีย์ของคุณนะคะให้ใส่ใจลงมือทำเป็นขั้นเป็นตอนนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะทีนี้มาดูว่าคำแนะนำนะคะของคุณนะคะช่วง ในปี67เดี๋ยวนะคะหมอโบขอดูอันนี้หน่อยแป๊บหนึ่ง คุณไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การเงินเหรอ งาน นะคะอะไรที่เป็นทางการหน่อยนะคะโอเคปี67บางคนบางท่านนะคะอาจจะ เริ่มต้นมาเลยนะคะต้อง ใช้การตัดสินใจตั้งแต่ต้นปีนะคะถ้าคุณจะได้เดินทางบางคนอาจจะได้เดินทางเดือนมีนานะคะได้เดินทางเดือนมีนา แล้วก็ ช่วงกุมภา ไม่รู้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างคุณจะ happy มากช่วงเดือนกุมภานะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะคะจะรุ่งเรืองสุดๆนะคะในปี2567นะคะ แต่อะไรที่แบบไม่ได้เตือนดังนั้นก็คือไปต้องใช้ชีวิตแบบมีสตินะคะเดือนที่ไม่ได้บอกแล้วก็หมั่นทำบุญนะคะหมั่นทำบุญด้วยนี่ขอดูคำแนะนำเสริมนะคะสำหรับเจ้าห้า คาถาของคุณ อภิรมนะคะ ก็คือให้คุณจงพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้อย่าไปทะเลาะหรือว่าอย่าหงุดหงิดหรืออะไรไม่ได้ดั่งใจนะคะมันจะสิ่งที่มีอยู่มันจะมลายหายไปดังนั้นนะคะพึงพอใจกับ ตัวตนของตัวเองตอนนี้คุณทำดีที่สุดแล้วคุณมีอะไรที่สุดแล้วแค่ปี67คือต้องใช้ชีวิตแบบรอบคอบเท่านั้นเองนะคะอย่าไปแบบ อะไรนะแพนิคมากมายนะคะ สามดาบมาบอกว่า ถ้าคนที่ไม่ใช่ นะคะถ้าคนที่ไม่ใช่ในความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องมีเหตุให้ต้องเลิกลานะคะ ความรักนะคะถ้าคนไม่ใช่ ยังไงก็คือจะไม่ใช่คุณจะหมดทุกข์หมดโศกกับความรักได้นะคะจะใช้ชีวิตแบบสวยหล่อเลือกได้นะคะถ้าใครที่มีปัญหาแล้วต้องเลิกลาไม่ต้องเสียใจนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่สายโสด แบบโสดไม่ง้อใครอะนะคะโสดไม่ง้อใคร จากที่มีปัญหาก็เฮ้ยจะดีขึ้นนะคะ ทุกเรื่องในเรื่องของความรักทีนี้เจ้าเจ็ดคทามาบอกคุณว่า เจ็ดคทามาบอกคุณว่าแน่วแน่จงพยายามกับสิ่งที่คุณพยายามอยู่เพราะเจ็ดคทามันเป็นสิ่งที่คุณพยายามทำบางสิ่งบางอย่างหรือว่าต่อสู้ เป็นปีที่ต่อสู้รักษาสถานะสถานภาพนะคะของตัวเองให้คงอยู่ต่อไปคุณจงแน่วแน่นะคะกับแผนที่คุณทำกับสิ่งที่คุณทำนะคะคุณทำดีแล้วนะคะ เอาละค่ะเป็นจังหวะที่ คละเคล้ากันไปเลยทุกเรื่องนะคะสิ่งที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะต้องเปิดใจ นะคะในปี67นะคะแล้วก็พรดีๆอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณหมอบอกว่าคุณได้มรดกและมีโอกาสอย่างมากมายหรือได้ทรัพย์สินได้ของที่มีค่านะคะ ขอให้ชาวปีเถาะทุกคนนะคะจงโชคดี นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครสนใจลงคอร์สไพ่ยิปซีกับหมอโบนะคะก็ทักหา รายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปี 2567 ค่ะเลิฟๆค่ะ